กรรมหรือสุขทุกข์เนี่ยไม่ได้เกิดจากทั้งตนเองก็ไม่ใช่ เกิดจากทั้งผู้อื่นด้วยก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ทั้งสองฝ่ายเลย เราก็ไม่ใช่ เขาร่วมกับเราก็ไม่ใช่ หลายคนเนี่ยพยายามปรุงแต่งว่าคนอื่นช่วยดลบันดาล และเราก็ดลบันดาลด้วยส่วนหนึ่งอย่างเช่นเฮ้ยอาจารย์ในโลกเนี่ยเขาไปอ้อนวอนขอร้องสะเดาะเคราะห์ต่อชะตากัน เราก็ต้องกลับมาทำงานด้วยสร้างเหตุปัจจัยร่วมกันมาถึงจะได้รับผลของการกระทำนั้น เทพเทวาถึงจะดลบันดาลไม่ใช่นอนงอมืองอเท้าอยู่บ้าน ไม่ใช่ ต่อให้เราทำไม่ต้องอ้อนวอนขอร้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใด เราย่อมได้ผลนั้นอยู่แล้ว เรากิน ย่อมอิ่มไหม ย่อมอิ่มนะ เรากินน้ำย่อมได้รับผลของน้ำนั้นนะย่อมได้ เรากินน้ำหวานย่อมได้รับผลของน้ำตาลนะย่อมได้ สร้างเหตุปัจจัยใช่ไหมจำเป็นต้องไปอ้อนวอนขอร้องเทพเทวาฉันจะกินน้ำโค้กสักขวดหนึ่งขอให้โค้กนี้จงมีรสชาติหวานอร่อยเถิดจำเป็นต้องขอแบบนี้ไหม ไม่จำเป็นต้องขอ เพราะอะไรที่ว่าไม่จำเป็นต้องขอ เพราะมันไม่มีใครดลบันดาลอะไร ตัวเราเองแค่สร้างเหตุปัจจัยไม่ต้องไปขอสิ่งใด เวลาจะนอนต้องขอเทพเทวาให้หลับไหม ไม่ต้องนะ เวลาขายรถเนี้ยต้องขอเทพเทวาให้ขายได้ไหม อาจารย์บอกว่าเริ่มต้องขอแล้วล่ะเพราะว่ามันยอดดันออกยากแล้วกัน ต่อให้ไม่ขอมันได้ไหมมันได้ถ้าเราลงมือทำถ้าเรารู้จักพูดคุยอาจารย์ถามว่าถ้าเราอ้อนวอนขอร้องเทพเทวาบนบานศาลกล่าว ตั้งน้ำแดงเอ่ยผลหมากรากไม้บูชา คำถามคือแล้วถ้าเราไม่ทำแต่เราไปสร้างเหตุปัจจัยด้วยการดีลกับลูกค้าพูดจากับเขาดีๆติดตามหลังการขายตลอดเวลาเราคิดว่าเราจะขายได้ต่อไปไหมย่อมขายได้ต่อไปเพราะอะไรมันมีลูกค้าไปบอกปากต่อปากจากการกระทำที่เราทำต่อลูกค้าดี อีพวกเซลล์นี่ตัวดีเลยนะสารพัดสายมูนะกูนี่ด่าประจำเลยพวกเซลล์เนี่ยตัวดีเจ้ากี้เจ้าการรถต้องออกกี่นาทีกี่โมงเป็นไงล่ะชอบไหมล่ะแหกหูแหกตามากูอยากจะดูถ้ามีฤกษ์ปล่อยรถตอนตี 4มึงจะแหกหูแหกตามาปล่อยรถอ๋อมีเหรอโอ้โหมึงก็ปัญญาอ่อนตามลูกค้าเนาะ ปัญญาอ่อนและลูกค้าไม่พอพนักงานปัญญาอ่อนไม่ได้กลัวขายของไม่ได้ไง มันจะพยายามสรรหาทุกวิธีทางเตรียมพวงมาลัยรองรับลูกค้าอย่างดี สุดท้ายมันออกไปมันขับรถไปมันชนเหมือนเดิมนะมันก็ชนเหมือนเดิมมึงอย่ามาเถียงนะมึงจะมีโชว์รูมไม่เคลมรถเพื่ออะไรถ้าเราไม่ชนถูกหรือเปล่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องตามเหตุตามปัจจัยเจตนา ความประมาทในการขับรถย่อมได้รับอุบัติเหตุอุบัติภัยเป็นเรื่องธรรมดาไม่งั้นมันจะมีจุดเคลมตัวถังรถไปเพื่ออะไรอ่ะก็ยุบแขนงนี้ไปสิใช่ป่ะสุดท้ายแล้วมันจะมีประกันไปเพื่ออะไรรถป้ายแดงออกก็มีประกันพ่วงไปตามกฎหมายถูกไหมถ้างั้นก็ยกเลิกประกันสิถ้ามันทำพิธีกรรมเหล่านี้แล้วมันไม่ต้องไปประสบอุบัติเหตุ ก็ในเมื่อรถทุกคันทั่วประเทศเวลาออกไปถ้ามันสามารถป้องกันภัยได้จริงก็ออกตามฤกษ์ตามยามวางเป็น pattern เนี่ยติดต่อบริษัทอีซูซุตรีเพชรเลยนะวางนโยบายเสนอเข้าไปเลยว่าออกจากโรงโชว์รูมเมื่อไหร่ต้องมีฤกษ์ยังไงดูฤกษ์ยังไงแล้วทั่วประเทศทุกสาขาทำเหมือนกันหมดใครไม่ทำนะปล่อยรถให้มันได้น้อย เอาไหมล่ะไม่ต้องเอามาขายเยอะอย่างเงี้ย เอาไป pattern เดียวกันเลยไงถ้าทำเป็น pattern นี้แล้วแล้วลองดูทุกประเทศทั่วประเทศไทยเนี่ยรถทุกบริษัททุกยี่ห้อจะต้องทำเป็น pattern เดียวกันหมดออกกฎเลยแล้วลองดูซิว่ารถในประเทศมันต้องไม่ชนกันเอาไหมแต่ความเป็นจริงมันจะเป็นอย่างนั้นไหมมันไม่จริงแต่มันเป็นแค่ความเชื่อถ้าทุกรถทุกคันออกดูฤกษ์ดูยามทำ pattern เดียวกันสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาทำพิธีสายมูมีพระเครื่องเครื่องรางของขลังเอาไปติดรถไว้เหมือนกันหมดทุกคัน มึงคิดว่าจะยังมีอุบัติเหตุไหม คิดว่าจะมีไหม หรือคิดว่าไม่มี มันมีอยู่แล้วอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นจากความประมาทของคนไม่ใช่เครื่องรางของขลังไปทำให้ไอ้รถนั้นรอดปลอดภัยจากอุบัติเหตุอุบัติภัยมึงรอดูปีใหม่ได้เลยว่าจะเกิดอุบัติเหตุขนาดไหน7 วันอันตรายเนี่ยไม่นานเนี่ยแล้วมึงดูความประมาทจากการขับรถแล้วง่วงเดินทางต่างจังหวัดไกลง่วงนอนแล้วไม่ยอมอะไรไม่ยอมแวะปั๊มนอนดันทุลังขับต่อไปเพราะอยากจะถึงเร็วๆรถชนได้ไหมได้ก็มาหลับในอ่ะเนี่ยเรียกว่าความประมาทความประมาทมันจึงนำไปสู่หนทางแห่งความตาย ดังนั้นการที่เรามาเชื่อฤกษ์ยามหามงามทีแล้วอะไรนะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเครื่องรางของขลังเอาไปติดรถมันก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ทำอะไรให้คนเนี่ยตั้งอยู่บนความประมาทแทนที่คนเนี่ยจะมีสติสัมปชัญญะสำรวมระวังในการขับรถมันก็จะไปคิดว่ากูมีเครื่องรางของขลังทำให้กูเองปลอดภัยแล้วกูขับรถยังไงก็ได้ประมาทนะประมาทบางทีเครื่องรางของขลังเนี่ยก็ตั้งอยู่บนความประมาทนะเพราะเราจะเกิดความชะล่าใจว่าสิ่งเหล่านี้จะสามารถทำให้เราปลอดภัยได้โดยไม่ต้องตั้งสติสัมปชัญญะอยู่กับปัจจุบันขณะหรืออยู่กับกายก็ได้ อย่างที่อาจารย์เคยเล่าให้ฟัง มีคนมาถามอาจารย์อะ เวลาจะขับรถเนี่ยพระเนี่ยควรจะวางไว้ตรงไหนของรถอย่างเงี้ยจะหันหน้าเข้าหรือหันหน้าออกดีอาจารย์เลยตอบไปว่าพระเนี่ยหันหน้าเข้าหันหน้าออกไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือมึงอะต้องหันหน้าออกเพราะถ้ามึงไม่หันหน้าออกมึงรถชนตาย เพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวกับปัญหาที่พระมันเกี่ยวกับปัญหาที่มึงมึงขับรถไม่ใช่พระขับรถมึงเป็นคนมองทางไม่ใช่พระมองทางต่อให้ไม่มีพระในรถแต่มึงยังมองออกนอกรถได้มึงยังมีสติสัมปชัญญะในการออกขับรถได้ มึงย่อมตั้งอยู่บนความไม่ประมาทการขับขี่นั้นย่อมปลอดภัยเสมอ นี่ไงปัญหามันเกิดจากอะไรจากการที่เราเนี่ยเกิดความกลัวเราจึงไปสรรหาไปแสวงหาไอ้สิ่งเหล่านี้มาเป็นเหตุมาเป็นปัจจัยเพื่อให้เราเนี่ยเกิดความสบายใจ แต่การจะสบายใจต้องแก้อะไรแก้ที่ต้นเหตุความไม่สบายใจคือเรากลัวอะไรเรากลัวตาย แล้วเรากลัวตายเพราะอะไรเรากลัวโดนรถชนตายหรือเรากลัวว่าคนเนี่ยประมาทขับรถมาชนเราเราจึงเกิดความกลัวเข้าจู่โจมจึงหาพระเครื่องเครื่องรางของขลังไปติดรถไว้เพื่อป้องกันภัยสรุปความกลัวมันเกิดจากอะไรเกิดจากความประมาทบนท้องถนนวิธีการคืออะไรในการแก้ไขความกลัวต้องให้ตัวเองตั้งอยู่บนความไม่ประมาท นั่นแหละคือเหตุปัจจัยในการแก้ไขที่ต้นเหตุ เพราะใครเป็นคนประมาท คนเป็นคนประมาท ดังนั้นเราเป็นคนไหม เป็นคนนะ วัวควายขอบใบขับขี่ไม่ผ่านนะ ดังนั้นเราเป็นคน เราต้องเป็นอะไร ต้องเป็นคนที่ขับขี่ปลอดภัย ด้วยความตั้งอยู่บนความไม่ประมาทเสมอ เวลารู้ว่าตัวเองง่วงเนี่ย ต้องรีบจอด หาที่จอดนอนหลับแป๊บหนึ่ง 5 นาที 10 นาที กลับไปออก กลับไปขับรถต่อได้ ต้องรีบเร่งตัวเอง อย่าตั้งอยู่บนความประมาท ไม่เป็นไร เรายังมีสติสัมปชัญญะ เมาอย่าขับ เพราะอะไร ถ้าเมาขับกลับต่างจังหวัดเป็นไงล่ะ มันเมาสติมันไม่สมพอดีอ่ะ เวลาขับรถขับลาเป๋ซ้ายเป๋ขวา จะหลับแหล่ไม่หลับแหล่ คนเมาอ่ะมันง่วงนะ แล้วมันไปขับ ลำพังกูมึงไม่เมาอ่ะ มึงยังหลับในได้เลยนะ ภาษาอะไรกับเอาเหล้าเข้าปาก จะเหลือหรอ มันก็กล่อมประสาทมึงจะให้หลับอยู่ตลอดเวลา เคลิ้มอยู่ตลอดเวลา สุดท้ายเป็นไง เป๋ออกนอกทางรถชนตาย เรียบร้อยไหม เรียบร้อย พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราตั้งสติอยู่กับความไม่ประมาท พิจารณาการรอคอยการตายเสมอ อาจารย์ฝากเลยนะ ใครจะเดินทางกลับต่างจังหวัด ในที่นู้นนี่ด้วย ในออนไลน์ด้วย ให้มีสติรอคอยการตายเสมอ พิจารณาความตายไว้แหละ เรากลับต่างจังหวัดครั้งเนี้ยอาจจะเป็นการกลับต่างจังหวัดครั้งสุดท้ายก็ได้ การกลับบ้านครั้งนี้อาจจะเป็นการกลับบ้านเก่าที่ไม่มีวันหวนกลับมาอีกเลยก็ได้นะ เพราะอะไร เราอาจจะตายในครั้งนี้ก็ได้ ให้มีสติในการรอคอยการตายเสมอ อย่าคิดว่าการมีสติในการรอคอยตายเนี่ย มันเป็นเรื่องอัปมงคล ไม่ใช่ แต่พระพุทธเจ้าสอนว่าการมีสติรอคอยการตายเป็นเรื่องมงคลอย่างยิ่ง เพราะอะไร การเอาสติไปตั้งอยู่กับกาย หรือรอคอยการตาย เราจะไม่กลัวต่อความตายแล้วตั้งอยู่บนความไม่ประมาท ทำไมถึงบอกว่าตั้งอยู่บนความไม่ประมาท เพราะเราเตรียมตัวตายอ่ะ คนเตรียมตัวตายที่ไหนจะตั้งอยู่บนความประมาทวะ ซื้อโลงศพรอ ซื้อประกันรอ วางแผนพินัยกรรมให้กับลูกหลานรอ อันนี้มันคนประมาทเหรอ อันนี้มันเตรียมพร้อม เมื่อมันตายไปภาระข้างหลังมันจะต้องมานั่งกังวลไหม ไม่ต้องกังวลเพราะอะไร มันเคลียร์ทุกอย่างไว้จบหมดแล้ว ดังนั้นเมื่อเรามีสติในการรอคอยการตาย เราเตรียมความตายรอคอยความตายอยู่เป็นประจำ ทุกเมื่อชั่ววันทุกเวลาทุกขณะจิต เราต้องมาหวาดกลัวหรือต้องระแวง หรือเราต้องมารู้สึกกังวากังวลกับการใช้ชีวิตของเราไหม ไม่ต้องเพราะอะไร เราเตรียมตัวเองดีแล้ว จะตายตอนไหนก็ตามได้ แต่ถ้าตอนเนี้ยอะไรก็กังวลไปหมด ลูกก็กังวล หลานก็กังวล เมียก็กังวล ผัวกังวล กังวลไปหมด บ้านรถจะเป็นยังไง มันจะแย่งกันไหม ถ้าเรามัวแต่กังวลเรื่องนี้ เราจะเดินออกจากความตายในครั้งนี้ หรือจะเดินสู่ความตายอย่างมีสติสัมปชัญญะ หรือเดินสู่ความตายแบบรอคอยการตายได้ไหม ไม่ได้ หมดความกังวลได้ไหม ไม่ได้ เพราะอะไร มันมีแต่ความกังวล ดังนั้นการมีสติรอคอยการตาย เพื่อการเคลียร์ความกังวลออกจากใจ เมื่อเวลาถึงคราวตายเราจะกลัวไหม ไม่กลัวเพราะอะไร เราเตรียมไว้หมดแล้ว สมมติ เราเนี่ยเตรียมกรงดักหนู แต่เรากลัวหนูนะ แต่เราเตรียมใจแล้วว่าเดี๋ยวหนูเนี่ยมันจะมาทำลายข้าวของเราแน่เลย เราเลยเตรียมกรงเนี่ยดักมันไว้ แล้วหนูเราก็รู้ว่าเดี๋ยวพอเวลาดักมันเนี่ยหนูมันต้องมาติดกรงแน่นอน เรารู้อยู่แล้วใช่ไหม สุดท้ายกรงเนี่ยวิ่งเข้ามาติด หนูเนี่ยวิ่งเข้ามาติดกรงที่จับไว้ มันติดปึ้งเราได้ยินเสียงแล้ว ก็เลยเดินมาดู หนูเข้ามาอยู่ในกรงเรียบร้อยแล้ว คำถามคือเราต้องกลัวหนูไหม ไม่ต้องกลัวแล้วใช่ไหม เพราะอะไร มันอยู่ขังในกรงแล้ว แต่ถ้ามันไม่อยู่ในกรง มันวิ่งไปวิ่งมา ควรแก่การกลัวไหม ถ้าเรากลัวหนูควรแก่การกลัวเพราะอะไร มันจะวิ่งไปทางไหนก็ไม่รู้ มันจะไปทำลายข้าวของเราตอนไหนก็ไม่รู้ แต่ตอนเนี้ยมันถูกขังกรงเรียบร้อยแล้ว ยังต้องกลัวอยู่ไหม ไม่ต้องกลัวเพราะอะไร มันอยู่ในกรง มันวิ่งไปทำอันตรายแก่ใครไม่ได้ มันวิ่งออกไปทำอันตรายแก่ข้าวของเราไม่ได้ เนี่ยให้จำกัดความกลัวของตัวเอง ด้วยการมีสติรอคอยมัน ว่าเดี๋ยวสักพักมันมาถึงแน่ ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะในการรอคอยการตายอย่างนี้อยู่เป็นประจำ เราจะมีสติตั้งมั่น ความกลัวที่อยู่ในปัจจุบันของเราเนี่ย มันจะเดินออกไม่ได้บ่าย